เดี๋ยวถ่ายลูกค้าดูเลย น้ำแรงใช้ได้นะครับ สวัสดีครับท่านลูกค้าทุกท่านครับคลิปนี้มาพบกับผมอาร์มร้าน 99 เจริญทรัพย์เกษตรร้านตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอในเรื่องของปั๊มสูบน้ำมอเตอร์ไฟฟ้า 3 แรงติดปั๊ม 3 นิ้วดูดเข้าแล้วดูดออก 3 นิ้วตัวหนึ่งก็คือปั๊มขนาด 2 แรงดูด 2 นิ้วออก 2 นิ้วปั๊มอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เหมาะกับงานที่งานหลายๆแนวต้องบอกว่าเป็นขดลวดทองแดงแท้ท้องตลาดบ้านเราเนี่ยมันจะมีขดลวดเนี่ยอยู่2แบบขดลวดทองแดงแท้กับขดลวดทองแดงแบบชุบตัวนี้จะเป็นขดลวดทองแดงแท้ทองแดงแท้เนี่ยมันดียังไงทองแดงแท้ก็คือมันจะนำกระแสไฟได้ดีนะครับกำลังของมอเตอร์เนี่ยมันเวลาเราใช้งานต่อเนื่องเนี่ยกำลังมันจะไม่ตกไม่เหมือนกับทั่วไปในท้องตลาดที่มีราคาค่อนข้างถูกเนี่ยพวกนั้นจะเป็นแบบขดลวดที่เอาไว้ชุบทองแดงนะครับพวกนั้นเนี่ย เวลาใช้งานไปนานๆเนี่ยกำลังของมอเตอร์เนี่ยมันจะตกตัวนี้เนี่ยการันตีได้เลยว่าไม่มีตกเป็นตัว3นิ้วตัวนี้หน้าตาของเขาหน้าตาก็จะไม่เหมือนกับปั๊มมอเตอร์ไฟฟ้าทั่วๆไปตัวนี้เนี่ยหน้าตาเขาเนี่ยจะเหมือนพวกปั๊มพวกเครื่องยนต์เครื่องสูบน้ำเขาจะทำออกมาออกแบบมาเพื่อที่เวลาเราใช้งานเนี่ยเราจะไม่ต้องไปกรอกน้ำให้เต็มสายนะครับตัวนี้เนี่ยเราแค่กรอกน้ำแค่เต็มปั๊มมันก็จะดูดขึ้นมาเลยเรื่องของตัว3นิ้วเนี่ยหน้างานต้องแนะนำว่าอย่าง3นิ้วเนี่ย ผมแนะนำว่ามันเหมาะกับการสูบน้ำเข้าสระเข้านาหรืองานระบายน้ำต่างๆนี้จะเหมาะสมมากๆในส่วนของตัว2นิ้วเองเนี่ยจะเหมาะในเรื่องของการลดน้ำน้ำผักลดน้ำให้น้ำต่างๆสำหรับตัว3นิ้วเนี่ยประสิทธิภาพในการสูบน้ำเข้าสระเข้านาหรือการระบายน้ำเนี่ย1ลิตรจะได้อยู่ประมาณ835ลิตรต่อนาทีในส่วนของ2นิ้วเองนะครับ2แรง2นิ้วตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่330 ลิตรต่อนาทีนะครับซึ่งประสิทธิภาพเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปถามว่า ในระบบสปริงเกอร์เขาจะถามว่าสามารถใช้ได้ไหมสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลอง test ให้ดูกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าถ้าเป็นในพื้นที่ใหญ่ๆเนี่ยสองตัวนี้จะไม่ค่อยเหมาะแต่ถ้าอย่างบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขามีพื้นที่ไม่เยอะนะครับ ติดสปริงเกอร์ไม่กี่หัวตัวนี้สามารถใช้งานได้สะดวกและง่ายเนื่องจากว่าเขามีตัวโครงเหล็กมีแท่นจับมาให้สะดวกกว่าทั่วๆไปจะต้องไปซื้อแท่นมาต่างหากมอเตอร์ TAKA 2รุ่นเนี่ยขนาด3แรงและ2แรงเนี่ยสามารถใช้กับไฟบ้านที่เป็นขนาด2เฟสแล้วก็3เฟสได้เลยแล้วก็ข้อดีของมันคือเขาแถมในเรื่องของสายไฟมาให้แล้วเพียงแค่เราไปต่อปลั๊กก็สามารถใช้งานได้เลยในส่วนของอุปกรณ์หัวกะโหลกแบบมีลิ้นกักหนาให้นะครับ1ตัว แล้วก็ในส่วนของ ตัวนี้ครับแคมรัดตัวนี้เป็นอย่างดีครับเป็นตัวแคมรัดตัวนี้ให้มาอย่างดีเอาไว้รัดทางดู1ตัวเป็นแคมรัดแบบลวดมาให้อีก2เส้นเดี๋ยวผมจะมาสาธิต ครับก็เป็นแปลง ผักนะครับเป็นแปลงสปริงเกอร์นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็ มา test ให้ทุกท่านดู สำหรับแปลงนี้นะลูกค้า เป็นขนาด ท่อ main ของเขาเนี่ยเป็นขนาด3นิ้ว ท่อซอยเนี่ยเป็น1นิ้วแล้วก็ตัวตั้งเนี่ย4หุ่นแนะนำก็อยู่ประมาณ40หัวกับตัว3นิ้วตัวนี้เนี่ย ได้อยู่ประมาณ40หัว45หัวนะครับไม่เกินนี้อันนี้น้ำมันก็ cover กันแหละบางคนเขาอยากให้น้ำมันพุ่งแรงๆเนี่ยเขาก็จะเปิดอยู่ประมาณ40หัวอะไรเงี้ยแต่ถ้าแปลงนี้เนี่ย5แถวเนี่ยก็อยู่ประมาณ50หัว40กว่าหัว50หัวนะครับ ก็น้ำก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่โอเคอยู่นะครับแต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ย มันก็ต้องขึ้นอยู่กับ การต่อด้วยนะครับไม่ใช่ว่า เราต่อไม่ได้สเปคผิดสเปคน้ำมันก็ไม่แรงก็ อย่างหนึ่งเนี่ยอย่างเช่น ข้อต่อพวกเนี้ยน้ำมันรั่วน้ำมันหยดอย่างเนี้ยพวกเนี้ยนะครับ น้ำมันรั่วน้ำมันหยดมันก็จะสูญเสียแรงดัน เพิ่มขึ้นไปพวกนี้มันมีองค์ประกอบปัจจัยหลายๆอย่างนะครับตรงนี้ลูกค้าหลายๆท่านก็ต้อง ทำความเข้าใจกันสักนิดนึง ครับตรงนี้เนี่ยก็ จะเป็นการ test สปริงเกอร์ของตัว TAKA ตัวมอเตอร์2แรงปั๊ม2นิ้วนี้เนี่ยก็ได้อยู่ประมาณ30หัวถึง25หัว ครับยังไงวันนี้นะครับก็ต้องขอตัว ไปก่อนครับ ต้องขอบคุณทุกท่านมากการติดตามแล้วก็รับชมลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับก็ติดต่อสั่งซื้อเข้ามากับทางร้านของเราได้เลยร้านของเราเนี่ยมีช่องทางการสั่งซื้อหลายช่องทางมากๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวครับสวัสดีครับ เดี๋ยวถ่ายลูกค้าดูเลย น้ำแรงใช้ได้นะครับ